งานวัตถุประสงค์ของโครงการในโอกาสนี้ ดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระราชอริยะ เจ้าคณะจังหวัดพะเยาเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายรัฐพล นราดิศรผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมืองคณะที่ปรึกษาคณะทำงาน และคณะ ปฏิบัติงานขับเคลื่อนโครงการ หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายนรินทร์กวางทองโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยา ในนามของกรมโยธาธิการและผังเมืองและคณะผู้ดำเนินโครงการพัฒนา พื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ ด้วยปลัดกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายการจัดทำโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กรมโยธาธิการและผังเมืองจึงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎีใหม่ประยุกต์แบบอารยเกษตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มาดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ โดยการนำที่ดินที่สาธารณประโยชน์หรือที่ดินของหน่วยงานภาครัฐมาดำเนินโครงการเพื่อขับเคลื่อน ตามพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งของประชาชน และพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อให้เกิดการพัฒนาแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริมีพื้นที่นำร่องทั้งหมด 6 จังหวัด ได้แก่จังหวัดพะเยาบริเวณพื้นที่หนองเล็งทราย ตำบลเจริญราษฎร์อำเภอแม่ใจจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดนครนายกจังหวัดจันทบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดสตูล การดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อ ร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 2. เพื่อน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎีใหม่ และอารยเกษตรขับเคลื่อนตามพระราชปณิธาน สืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง ของประชาชน รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อให้เกิดการพัฒนาแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน 3. เพื่อเป็นการศูนย์เรียนรู้ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ประยุกต์แบบอารยเกษตร โดยเน้นย้ำให้เป็นการบูรณาการร่วม กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดกระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องภายในจังหวัด เพื่อให้โครงการเกิดความยั่งยืนและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา กล่าวเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริณหนองเล็งทรายแห่งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับนมัสการพระคุณเจ้าพระอริยะ เจ้าคณะจังหวัดพะเยา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ท่าน ผู้ตรวจราชการกรมโยธาธิการและผังเมือง ท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยา ท่าน คณะที่ปรึกษาและคณะทำงาน และคณะปฏิบัติงานขับเคลื่อนโครงการ ท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ ในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็น โอกาสอันดีอันหนึ่งที่จังหวัดพะเยานะครับได้เป็น1ใน 6ของโครงการต้นแบบของประเทศนะครับโดยที่กระทรวงมหาดไทยได้เลือก หนองเล็งทรายแห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ต้นแบบเพื่อการพัฒนา คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน แบบอารยเกษตรตามแนวพระดำรินะครับซึ่งจะเป็นศูนย์ ที่จะให้ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนี้เองนะครับจังหวัดพะเยาเองและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมา เรียนรู้ในการพัฒนา การดำรงชีพอยู่ โดยการพึ่งตนเอง ซึ่งปัญหานี้เนี่ยถ้าอยากจะกราบเรียนว่า มันเป็นปัญหาเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมเนี่ยเป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรไทยมา ไม่ใช่ว่าเฉพาะจังหวัดพะเยาเองนะครับเป็นปัญหาที่ เกิดขึ้น ทั่วประเทศในประเทศไทยเราเองแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่เกษตร นะครับขณะนี้บ้านเราก็ยังมีปัญหาเรื่องของน้ำแล้งถึงแม้ว่า ในช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกมาเยอะแยะมากมาย แต่ก็เกิดน้ำท่วมไปเราก็ไม่มีโอกาสไม่มี ที่ได้เก็บน้ำไว้นะครับเพื่อใช้ในยามฤดูแล้งนะครับในยามฤดูแล้งถ้าหากว่าวันไหนเดือนไหนปีไหนเนี่ย แล้งมากก็จะเกิด ปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำไม่ว่าน้ำเป็นน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำที่ จะใช้เพื่อการเกษตรก็แล้วแต่ก็จะทำให้ ทางหน่วยงานราชการต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการที่จะ งดใช้น้ำในเรื่องที่จะให้ พืชผลทางการเกษตรนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจของพี่น้องประชาชน คนไทยนะ ขาดรายได้ไป นะฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดโครงการที่เป็นโครงการต้นแบบเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่จะทำให้ เราได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการปลูกพืช ในเรื่องของการเก็บน้ำนะฮะแล้วก็ การที่จะ พัฒนาคุณภาพชีวิต โดยการส่งเสริมสัมมาชีพต่างๆ ที่ใช้ในพื้นที่ของตัวเอง ให้อย่างมีความสมบูรณ์แล้วก็ให้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราไม่ได้ว่าจะเพาะปลูกอย่างเดียวมีเลี้ยงปลามีเลี้ยงสัตว์นะครับมีเรื่องของการทำ เกษตรหลายๆรูปแบบที่อยู่ในพื้นที่แปลงนั้นก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้พัฒนาการเรียนรู้นะครับการใช้พื้นที่เกษตรนั้นอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ให้มีรายได้ตลอดทั้งปี ก็ต้องขอบคุณนะฮะกรมโยธาธิการและผังเมืองที่เป็นแม่งานสำคัญในการที่จะออกแบบ การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต แบบอารยเกษตรนะครับโดยการออกแบบทั้ง ในเรื่องของโครงสร้างคอนเซปต์นะครับแล้วก็ จะส่งเสริมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ ทั้งในเรื่องของการศึกษา รายได้ และก็การเข้าถึงบริการภาครัฐของพี่น้องประชาชนทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยมี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับขอบคุณทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับงานนี้ไม่ใช่ว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองอย่างเดียวไม่ใช่ว่ากระทรวงมหาดไทยอย่างเดียว นะครับมันมีหลายกระทรวงที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมกันบูรณาการ ในการดำเนินโครงการอันนี้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นต้นนะครับแล้วก็ในกระทรวงเกษตรก็จะมีหลายกรมที่จะได้มาร่วมกันพัฒนาอย่างน้อยในพื้นที่นี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็จังหวัดพะเยานี่เองเนี่ยได้มาเรียนรู้ แล้วก็เป็นแหล่งที่จะสร้างรายได้ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แห่งนี้เอง ก็ ถือว่าโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการ วันนี้นะครับจะเป็นการ kick off ซึ่งเราจะได้ ดำเนินการโครงการนี้เพื่อเป็นการ เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10เนี่ยมีพระชนมายุครบ 72 พรรษาหรือ 6 รอบก็เป็นปีมหามงคลปี นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติถวายพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน และก็จะทำให้ แนวพระราชดำรินะครับของพระองค์ท่านเนี่ยมีความยั่งยืน แล้วก็มีผลเป็นรูปธรรมที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ศึกษา แล้วก็ได้เรียนรู้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ ทุกภาคส่วนทั้งที่คนที่จะต้องมาทำงานในที่นี่เนี่ยทำให้งานนี้ได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น อันนี้เป็นเฟส 4 มีอีก 3 เฟสนะครับ จาก นภาผ่านภูผา เลียบท้องนาสู่มหานที อันนี้เป็นเฟสที่ 4 ก็คือสู่มหานทีนะครับ ยังมีอีก3 โครงการที่ยังจะต้องทำอยู่ แล้วก็ให้เสร็จภายใน ก่อนที่จะมีการ มีวันพระราชสมภพนะครับ ก็คือวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงการที่จะทำให้ มีความร่วมมือนะครับ ทั้งภาคประชาชน ภาคประชาสังคม แล้วก็ ส่วนราชการทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระดำริ ณ บริเวณหนองเลงทราย และก็ขอให้การดำเนินงานในครั้งนี้สำเร็จรุ่ล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ท่านมุ่งหวังไว้ทุกประการ ขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้ท่านผู้ว่าได้กล่าวเปิดแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการที่ตัดริบบิ้นเปิดในเชิงสัญลักษณ์นะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอกราบอาราธนาพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยาเจ้าอาวาสวัดศรีคมคำพระอารามหลวงนะคะ ในส่วนของคณะที่ปรึกษาโครงการค่ะ ท่านต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญ ผู้ตรวจราชการกรมโยธาธิการและผังเมือง ขอเรียนเชิญท่านบำรุงสังขารองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ท่านพิรัตน์จันทิมาในอำเภอแม่ใจในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ เพื่อได้ตัดริบบิ้นร่วมกันนะคะ แล้วหลังจากตรงนี้จะขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่าน พร้อมถึงผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้ถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ เราจะนับช่วยกันนับนะคะ เอาเลขของความสุขก่อนก็แล้วกัน นั่นก็คือเลข 5 แล้วก็น้อมรวมใจหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้บรรลุคำว่าจากนภาผ่านภูผาเลียบท้องนาสู่มหานาที ช่วยกันนับนะคะ 5 4 3 2 1 ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ พัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ จากนภาผ่านภูผาเลียบท้องนาสู่มหานทีค่ะ เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องร่วมกัน ในโอกาสนี้ดิฉัน ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะ ซึ่งจะได้ร่วมกันทำงานนะคะ เพื่อที่จะให้โครงการนี้สำเร็จลุร่วงบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้ตั้งใจไว้นะคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ กราบอาราธนาค่ะท่าน กราบอาราธนาค่ะ ถ้าหากว่าหัวหน้าส่วนราชการนั่งอยู่จะเห็นนะคะด้านบนรถแมคโครยังเป็น
ตอนนี้ผม ได้คุณต้อย
นะคะ
เคท่ามล่าเปิ้นมาช่วยถ่ายรูปภาพนิ่งขึ้นแล้วนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตจัดแถวแป๊บหนึ่ง นะคะ
เราก็จะได้ดูคลิป
ขอสองท่านสามท่านด้านนี้อยู่ตรงนี้นะคะ
เคลื่อนไหวคลิปวิดีโอบรรยากาศการถ่ายรูปไปพร้อมๆกันต้อยนะฮะ
ค่ะ ขยับเดินหน้านิดนึงค่ะ ฝั่งนี้ขยับเดินหน้าขึ้นมานิดนึงนะคะ
นี่ฮะ
ขอ สามท่านที่อยู่ด้านหลัง มาอยู่ตรงใกล้ๆท่านผู้ว่าดีไหมคะค่ะ
การเปิด
ท่านพมจ.คะขอเรียนเชิญค่ะทั้งสามท่านเลยค่ะ
kick-off โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตร
ท่านพชค่ะขออนุญาตค่ะ ไปเปลี่ยนตำแหน่งเฉยเลย
ตามพระราชดำริก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ
ท่านที่อยู่ด้านหลังขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
นี่รายละเอียดโครงการก็เป็น
ค่ะ ขยับมาตรงนี้เลยค่ะ
ไปตามที่เราได้ฟังไปพร้อมๆกันนะ
อยู่ตรงใกล้ๆท่านรองบำรุงค่ะ <coughs> ถูกต้องขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ที่ท่าน นายนรินทร์กวางทองโยธาธิการและผังเมืองเปิ้นได้ กล่าววัตถุประสงค์อย่างไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เป็นภาพแห่งความรักนะคะขนาดแขนแมคโครยังบอกสลังไฮโยเลย
แล้วก็ นายรัตพลนราธิศรผู้ว่าเพิ่นก็ นี่ฮะ กล่าวถึงการพัฒนาจังหวัดพะเยา ในของโครงการตรงนี้ให้เราได้ รู้ได้หันได้ฟังไปพร้อมๆกันนะฮะ
ขอใช้เวลาในช่วงนี้สักนิดนะคะ เพราะว่าช่างภาพของเราเยอะมาก
ต่อไปถ้าเกิด มีการพูดอู้คุยเรื่องของโครงการอารยเกษตรเราก็จะได้มีข้อมูล
เดี๋ยวนะคะ
ที่ตรงชัดเจนแล้วก็อัน
เรียบร้อยนะคะได้ครบนะคะ ค่ะ
เป็นไปตามที่วัตถุประสงค์อย่างแท้จริงของโครงการได้มา
กราบนมัสการขอบพระคุณพระปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยานะคะ พระคุณเจ้าอีกหนึ่งรูป
อู้ กันได้นักขึ้นนะ
ขอบพระคุณท่านรัตพลน
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจ
รผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
จะได้ มีส่วนมา
ท่านบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านผู้ตรวจราชการกรมโยธาธิการและผังเมือง
ร่วมในการพัฒนาจะได้ก็ อย่าลืมนะฮะติดตามกันได้ต่อไปครับผม
ท่านนายอำเภอแม่ใจ ท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยารวมถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่าน ค่ะขอทีมโยธานะคะ ถ่ายภาพกับท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติเรียนเชิญค่ะ ของ ท่าน
รองผู้ว่าครับ
ค่ะขอทีมของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยานะคะ
นายบำรุงสังขาว ก็ได้มาปรึกษากับท่านผู้ว่า
ถ่ายภาพร่วมกับคณะ ทั้ง6ท่านนะคะเรียนเชิญค่ะ คือท่านโยธาธิการและผังเมืองบอกว่าถ้าใครไม่มาถ่ายภาพวันนี้จะเช็คจำนวนตามภาพถ่ายนะคะ ขอฝั่งนี้บ้างขอฝั่งนี้บ้าง balance ละ ไปคอนทั้งปุ้นเห็นละ มากองรวมกันทั้งปุ้น ได้อุ๋ยเข้าไป คนสวยอยู่ตรงไหนมันเป็นไง อันน่ะ นั่งเป็นนางสนองพระโอษฐ์ สวยงามค่ะยิ้มได้นะคะยิ้มได้นะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ต่ออีกก่อนนะเดี๋ยวถ้ามี
ขออนุญาตค่ะท่านอำเภอถอดแมสดีไหม
กิจกรรมอะไรอย่าง
ไม่เห็นหน้าหล่อๆเลย
ต่อไปเราก็ จะได้มาอัปเดตกันต่อนะฮะในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อีกภาพหนึ่งนะคะเมื่อกี้ท่านอำเภอไม่ถอดแมส
ขออนุญาตครับหนึ่งสอง